โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำหมวดของ ควิกเลอร์ เนาะ ควิกเลอร์ ของ โอลิมเทรด เนาะ ควิกเลอร์ ของ โอลิมเทรด ก็เป็นการเทรดแบบ 5 วินาทีเนาะ ผมจะมาแนะนำตัวชุด indicator ที่ผมใช้ก็มี MACD 12 26 9 แล้วก็ Parabolic 0.002 นะครับ Zigzag 15 5 WMA นะครับ WMA ค่า 50 แล้วก็ Bollinger Band 20.2 นะครับ 20 กับ 2 ทีนี้ผมจะมาแนะนำหลักการเทรดของผมเนาะ และวิธีการดูว่าผมเทรดแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ออเดอร์นี้นะครับที่ผมเข้า เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ วิธีการมองของผมว่าผมเข้าแบบไหน มันอาจจะแบบชนะนิดเดียว ผมเป็น 5 วิเนาะ ผมเข้าแบบนี้ ตัวของเส้นของค่าของ MACD ตัวนี้นะ อันนี้คือ MACD พอเส้นสีฟ้ากับสีเนี่ย มันครอสกันเสร็จปั๊บ แล้วมันลงอย่างนี้ แล้วมันขึ้น อีกตัวหนึ่งลงไปข้างล่าง พอลงไปข้างล่างเสร็จ พอจังหวะที่มันห่างกันมากๆเงี้ย มันห่างกันมากๆเงี้ย แล้วตัวนี้ขึ้นไป แต่เหมือนกับว่า พอมันขึ้นไปเสร็จเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ มันจะพับตัว มันกำลังเหมือนกับจะตัดกันนะครับ สองเส้นเนี่ย มันจะตัดกัน พอมันจะตัดกันพับ ผมก็กดลง แล้ววิธีการมองอย่างก็คือตัวกราฟตัวเนี้ยเป็นเทรนขาลง ตัวกราฟวิ่งไปหาเส้น EMA ไอ้ไม่พูดผิดครับ Bollinger Band ตัวนี้เนาะ ไปถึงเส้นกลางอ่ะ ผมก็กดลงแล้ว ผมอิงเส้นไอตัวเส้นกลางของ MACD เนาะ ไอพูดผิด เส้นกลางของ Bollinger Band แล้วก็กดลง ส่วนตัว WMA ตัวเนี้ย WMA ตัวนี้ไว้ดูว่ามันเป็นแนวขาลงหรือขาขึ้นแค่นี้เอง ในส่วนของ Parabolic ก็เหมือนกัน ไว้ดูแนวเนาะ โอเค ไปต่อนะครับ ผมให้ดูสัก 2 ออเดอร์เนาะ ออเดอร์ 2 ออเดอร์เพื่ออธิบาย ให้ดูว่าหลักการเข้าแบบไหน โอเค ไปต่อ อันนี้ก็ win ไปนะครับ ขออนุญาตกอครับผม ปื๊ด โอเค ดูวิธีการเข้าลักษณะคล้ายๆเหมือนเดิม คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ขาลง จังหวะที่กราฟมันวิ่งไปหาตัวเส้นกลางของ Bollinger Band แล้วตัวเนี้ย สองเส้นเนี่ยมัน cross กัน แล้วมันห่างขึ้นไปอย่างนี้ แล้วพอมันห่างขึ้นไปอย่างนี้เสร็จปั๊บไอ้สองเส้นเนี่ย มีท่าว่ามันจะ cross กัน มันตัดกัน พอมีท่าว่ามันจะตัดกันปั๊บผมก็กดลงเนื่องจากว่าเป็นเทรนขาลง อันนี้คือจังหวะที่ผมทำกำไรได้เยอะนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ ไปต่อดูนะครับ win นะครับ win โอเค ไม้ที่สองอ่ะ เดี๋ยวดูอีกไม้หนึ่ง ผมจะกดแบบลักษณะคล้ายๆกัน แบบเดิมแบบเดิมอย่างเงี้ยครับ เส้นเริ่ม cross กันแล้วนะครับ เริ่ม cross กัน ดูนะครับ เส้นเริ่ม cross กัน แต่จังหวะที่จะกด ถ้ากดได้จังหวะเนี้ยจะ win สวยมาก แต่ผมกะจะกดตรงนี้ แต่มาติดตรงนี้ ปืด5 วิโอเค win เห็นไหมครับ ลักษณะการกด แบบไหน กดเหมือนเดิมเลย รูปแบบเดิมเลย เป็นเทรนขาลง ตัวเส้นกราฟเนี่ยวิ่งไปหาตัว Bollinger Band ตัว MACD 3 เส้นเนี่ย cross กัน แล้วก็ฉีกห่างกัน พอฉีกห่างกันเสร็จปั๊บก็หาจังหวะที่มันกราฟมันเด้งไปหาตัว เส้นกลางของ Bollinger Band เนาะ แล้วก็กด พอกดปั๊บก็รอ คือผมอะถนัดกดลงมากกว่ากดขึ้นถ้าพูดง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปแล้ว งงหรือไม่เข้าใจก็ ทักมาได้นะครับ ก็ยินดีตอบ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ตอบก็แสดงว่าผมยังไม่ว่าง ถ้าเกิดผมว่างผมอ่านไลน์เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะ ก็ลองดูนะครับ สายซิ่ง สำหรับสายซิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ มา แนะนำวิธีการเข้านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ